รู้ไหนวะ
เดินช้อน ระวังอย่าปิดเบรกลึกมาก เหยื่อตัวไหนวะเนี่ย เหรอ
ต้มไปแล้วด้วย
ไม่ใช่เหยื่อไอตัวที่หมักไว้ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใจเย็นๆ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่อง ช่างมันพันช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวหลายโล อยู่ <laughs> จะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยว สงสัยเอ้ปลาจีนมันไม่น่าวิ่งนะ น่าจะปลายี่สก ยี่สกมั้งปลาจีนมันจะวิ่งเหรอ น่าจะยี่สก ไปเรื่อยๆ
ตัวใหญ่มาก ดูหางก็รู้เลยนี่ตัวมันเลิก หายห่างอยู่ไกล ไอ้โง่
อุ้ยไอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้โหไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้ไม่ช้อนแล้ว
ไอ้โอ้ไอ้โอ้ โอ้ช้อนก่อนเลยขึ้นมาถ่ายรูปก่อนเลย โอ้ เจ้าจอร์ด
ไปได้
โอ้ไอ้โอ้
โอ้โห
นี่เนี่ยโกโก้ของแท้
ปากกะโฮนี่เหรอปากกะโฮเนี่ยเหรอ
ตอนแรกเดี๋ยวซื้อเปิดกาแฟเลี้ยงคนละกระป๋อง
<laughs> นี่เหรอปลากระโฮเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
นี่แหละครับกาโก้ แม่งเหมือนจะช็อตด้วยนะเนี่ย
สั้น
ตัวนี้เหมือนจะช็อตด้วยเนี่ยปลาตัวเนี้ย
สั้น
กี่กิโล
ยาตะกั่ว
กี่กิโลเนี่ย
ปลาโอ้โหสุดว่ะ
ไม่กดจิตก่อนเดี๋ยวมันสะบัดขึ้น
เอาไอ้
ตัวนี้ช็อตตัวนี้หลายบาทเนี่ย
ตั้ง
ตัวนี้ช็อต body
อุ้มอุ้มอุ้ม
ตัวนี้ปลาช็อต โอ้อุ้มมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
ครับ ครับไอ้เด่นอุ้ม เร็ว
เลย
ถ่ายวิดีโออยู่เร็ว
พ่ออุ้มมันนี่
โก้แต่ของคนตกได้อุ้ม